คนเกิดราศีเมถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีเมถุนค่ะ ภาพรวมของคนเกิดราศีเมถุนไพ่ The Lovers ค่ะ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าในเดือนพฤษภาคมเป็นอีกเดือนหนึ่งที่คุณมีความกระตือรือร้น มีการวางแผนไว้ล่วงหน้าว่าคุณอาจจะมีงานเข้ามาเยอะ หรือมีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงฉุกละหุกกระทันหัน หรือมีเกณฑ์ที่ต้องเดินทางไปพบปะลูกค้ากระทันหันทำให้คุณวางแผนล่วงหน้าไว้ได้อย่างดี และก็มีความสุขกับการได้ทำได้แก้ไขปัญหานะคะ และก็มีโอกาสดีๆเข้ามาสำหรับชาวราศีเมถุนไม่ว่าจะเรื่องผลประโยชน์ที่คุณรอคอย หรือข่าวดีในด้านของหน้าที่การงาน มาดูเรื่องการงานกันนะคะไพ่ The Temperance ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านหน้าที่การงานไปในทางที่ดีขึ้น แต่ณช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องของการวางแผนในด้านของการที่ต้องแก้ไขปัญหางานที่บางครั้งบริวารหรือทีมงานอาจจะทำอะไรผิดพลาดให้ใจเย็นๆ แล้วก็ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ สิ่งที่คุณกำลังจะแก้ไขจะมีโอกาสสำเร็จ และถ้าใครทำงานกับหุ้นส่วนในช่วงนี้ต้องใจเย็นๆ ถ้าหากมันมีปัญหาหมกเม็ดหมักหมมมานาน ก็เป็นช่วงที่จะต้องพูดคุยกันและทำให้มีโอกาสที่จะเดินหน้าต่อกันได้ หรือถ้าใครทำธุรกิจอยู่ในช่วงนี้ Temperance เขาบอกว่า ถ้าธุรกิจไม่ตอบโจทย์ ไม่คุ้มกับสิ่งที่ลงทุนไป เป็นช่วงที่คุณจะต้องคิดนะคะ วิเคราะห์แล้วก็มองว่าเออถ้ามันไม่ใช่หาอาชีพใหม่ อาชีพนั้นอาจจะเป็นอาชีพสำรองที่คุณเตรียมการไว้มาก่อนหน้านี้ เป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลง ก็จะมีโอกาสนะคะ อาจจะพลิกผันกลับมาให้คุณมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำ หรือทำเลที่ตั้งในด้านของการทำมาหากินของคนเกิดราศีเมถุนน่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าลูกค้าห่างหายไปหรือมันไม่มียอดที่ดีเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ว่าคุณจะต้องหาทำเลใหม่ และคุณจะมีโอกาสได้ทำเลที่ดีด้วย สมัครงานไว้มีโอกาสที่จะได้รับการพิจารณา ถึงแม้จะมีคู่แข่งมากก็ตาม แต่มีโอกาสนะคะ หรือบางทียังไม่ได้สมัครก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงานเก่าเนี่ย มาแนะนำนะคะ มาชักชวนพร้อมกับตำแหน่งหน้าที่ที่สูงขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับคุณจะตัดสินใจค่ะ การเงินของคนเกิดราศีเมถุนไพ่ห้าดาบ จริงคนเกิดราศีเมถุนมีรายได้เข้ามาหน้าที่การงานความขยันนะคะ แต่คนราศีเมถุนก็มีเกณฑ์นะคะ ซื้อรถปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัย ซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะ เดินทางท่องเที่ยว แต่เขาก็หางานเงินได้ของเขา แต่ไพ่ใบนี้เขาเตือนค่ะ เขาเตือนในเรื่องของการจะลงทุนอะไร ถ้ารู้สึกว่ามันมีมี เงื่อนไขที่มันสลับซับซ้อนยังไม่ต้องลงทุน หรือมีคนมาชักชวนให้ลงทุนที่ตัวเองรู้สึกว่า มันยังไม่ถนัดก็ชะลอไปก่อนนะคะเขาเตือน เพราะว่าไพ่ห้าดาบเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือคนหรือการ เชื่อใจไว้ใจทำให้การเงินของตัวคุณเองสะดุดติดขัดได้เพราะความไว้ใจ หรือถ้าใครทำธุรกิจอยู่แล้วไปให้คนอื่นดูแล อันนี้ระวังการเงินรั่วไหล หรือถูกโกงเพราะห้าดาบเนี่ยอย่าไว้ใจ ดูเรื่องของระบบบัญชีให้ดีๆค่ะ นอกนั้นก็ถือว่าคุณบริหารจัดการได้เพียงแค่ว่ามันอาจจะมีปัญหาหมกเม็ดที่ชาวราศีเมถุนจะต้องแก้ไขเรื่องของ การเงินในช่วงในช่วงนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงไพ่ใบนี้เขาก็เตือนค่ะ มันจะมีโมเมนต์ที่ว่าคุณอาจจะ ให้ใครหยิบยืมเงินไป แล้วก็เกิดขัดแย้ง ไม่ได้คืนและแถมมิตรภาพดีๆห่างหายกันนะคะไพ่ใบนี้เขาเตือนค่ะ ความรักของคนโสดไพ่ราชาถือไม้เท้าคนโสดมีเกณฑ์ที่จะ พบเจอคนที่มีโปรไฟล์ที่ดีไม่ว่าจะด้านของหน้าที่การงานหรือ มีความรู้สึกดีๆกับคุณยื่นไมตรีจิตหรือช่วยเหลือนะคะแต่สิ่งที่มันยังไม่ไม่ไม่ได้คืบหน้าอาจจะเป็นเรื่องของ คนคนนั้นยังมีปัญหาคาราคาซังกับคนรักเก่าหรือ ครอบครัวของคุณผู้ใหญ่ของคุณอาจจะยังไม่ปลื้มกับคนที่เข้ามาพัวพัน มันก็จะเป็นช่วงที่ว่ารักๆเลิกๆหรือบางครั้งก็ ความสัมพันธ์ไม่ก้าวหน้าเพียงแค่รู้สึกดีคนโสดเนี่ยต้องระวังนะคะในช่วงนี้บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะไปเจอคนมีเจ้าของหรือว่าไป กลายเป็นว่าไปคุยกับคนที่เขายังไม่ได้เลิกลากับคนรักของเขาอย่างแท้จริงก็ได้ความรักของคนมีคู่ไพ่เดอะสเตนค่ะถ้าช่วงนี้อารมณ์มันร้อนทั้งคู่ด้วยหน้าที่การงานหรือด้วยที่จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจุกจิก หรือเอาเรื่องเก่าๆเข้ามามาพูดหรือพูดนิดนึงก็ไม่ได้ขัดแย้งทันทีช่วงนี้อยู่ห่างๆกันจะดีค่ะถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่และจะทำให้ความสัมพันธ์รู้สึก ไม่ค่อยราบรื่นแล้วก็ตึงเครียดอยู่ตลอดเวลานะคะสุขภาพร่างกายค่ะไพ่หนึ่งดาบต้องระมัดระวังเรื่องของการผ่าตัด ระมัดระวังเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุสะดุดหกล้มหรือการปฏิบัติหน้าที่ที่มีเรื่องของอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเข้ามานะคะและก็ไพ่หนึ่งดาบเนี่ย เป็นเรื่องของการพักผ่อนน้อยการมีอะไรเข้ามาให้แก้ไขก็ทำให้เลือดลมไหลเวียนผิดปกติระบบสมองประสาทอาจจะอ่อนล้าก็เลยเตือนว่าให้ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองสุขภาพจิตใจให้สดชื่นแจ่มใสเข้าไว้สุขภาพกายก็จะได้แข็งแรงสมบูรณ์พร้อมที่จะต่อสู้ฟาดฟันกับปัญหาอุปสรรคถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งติดตามแม่หมอก้อยมาลินีด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ